เล่มงามค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังแรงใจให้แน่เด้อ กดไลค์รัวๆนะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องมันเป็นกำลังแรงใจให้ อันนี้ก็ยาวๆไปเด้อพี่น้อง ยาวๆไป โอ้ยยังกัดนอนเนาะ ไล่กัดนอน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  กัดเจ็บนอน ค่ำมาแลงมาก็บ่มีหยังดอกอยากนอนพี่น้องเอ้ย กินยาแล้วก็อยากนอนอยากนอนง่วงง่วง กินยาแล้วก็ง่วงลูกเดียว ง่วงนอนง่วงนอน คุณ4 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง ขอบคุณ4 ล้านดวงใจ ขอบคุณ หลายๆ ขอบคุณที่ให้เกียรติรับชมขอให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปค่ะ กัดเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง2 ล้านดวงใจ2 ล้านดวงใจ สวัสดีค่ะลุงมิตร ลุงมิตรลุงมิตร มาทักทายให้กำลังใจค่ะ อยู่ซื่อๆก็ติงอยู่ปานนั้น คือจั่งแผ่นดินไหวพี่น้อง อยู่ซื่อๆก็สิหงายเงือบพี่น้อง สวัสดีค่ะ ลุงมิตรมาชมย้อนหลังให้กำลังใจค่ะ คืออั่นมึนตึบจั่งซี้เนาะพี่น้อง แสดงว่าอั่นบ่ทันได้อันนั้นตินี่ บ่ทันได้อันนิ่ง สวัสดีค่ะ ลุงมิตรมาชมย้อนหลังให้กำลังใจค่ะ แสดงว่ายังบ่ทันนิ่งเด้อแผ่นดินนี่พี่น้องเอ้ย บางครั้งอันประเด็นละเป็นกล้วยต้นเต้นต้นเต้นอยู่ บ่ทันได้นิ่ง แผ่นดินสะเทือน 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 เอ้า หล่น เทือนเรือนลั่น